โอ้ไฮเลยใช่สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ผม DoYumMySTar นะครับและได้อยู่เกมที่ชื่อว่า BlueArchive นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นบอสทางด้านของบอสยมทูตนั่นเองนะครับผมก็ที่ผมนั้นก็ไม่ได้อัพคลิปนานก็เนื่องจากตอนนี้ช่วงนี้ก็เมมเต็มด้วยนะครับผม <laughs> เมมมือถือเต็มนะครับผมเนื่องจากว่าผมนั้นได้อัดคลิปของอิโต้ไปนั่นเองนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้ลงนะครับผมว่ากะจะลงตอนที่ผมสุ่มได้แล้วนั่นเองนะครับผมก็ทยอยสุ่มแล้วแหละนะครับผมทยอยนะครับผมก็ได้ประมาณระดับหนึ่งนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้ตัวละครเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมจะพูดไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่าเมื่อเช้า กินข้าวไปนะครับผมแล้วก็ กัดลิ้นนะครับผมเคี่ยวไปโดนลิ้นนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าพองเลยทีเดียวนะครับผมไม่ใช่พองดิเขาเรียกว่าอะไรบวมนะครับผมเรียกได้ว่าบวมเลยนะครับผมก็สำหรับบอสยมทูตอีเวนต์นี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับโดยที่บอสยมทูตนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ เล่นระดับ hardcore นะครับผมเล่น hardcore ไม่ไหวจริงนะครับผมคือ hardcore นี่คือแบบอารมณ์เหมือนว่าอาซึสะผมอะไม่แน่นพอนะครับผมอาซึสะผมแบบ damage ไม่แรงพอนั่นเองนะครับผมจะมาเล่นทางด้านของ very hard แล้วกันนะ <laughs> ผมไม่สามารถยกตัวอย่างได้นะครับผม โดยที่ meta ตอนนี้นะครับผมก็มีน้องอาโกะแล้วก็มีคารินนั่นเองนะครับผมแล้วก็คีย์หลักอย่างอาซึสะแล้วก็ น้องโคฮารุนั่นเองนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะไปดูทีมที่เราเล่นกันนะครับผมว่าเราจะเล่นทีมอะไร โดยทีมที่ผมเล่นไม่ใช่ทีมนี้ อันนี้เป็นทีม2ตอนที่ผมลองเล่น hardcore นะผมเล่นไม่ไหวจริงๆนะครับผมเล่นก็เกือบตายนะครับผมโดยที่ทีมผมจะเล่น นี่ครับเล่นรถเกาะ1นะครับผมแล้วก็ ผมจะไม่เล่นตัวซัมเมอร์เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะเพราะซัมเมอร์ผมไม่ได้ปั้นนะครับผม ถ้าสมมติว่าเราเล่น full ถ้าสมมติว่าอาซุสะเราแรงพอเราเล่น full อย่างนี้ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าอาซุสะเราไม่ full พอนะครับผมไปเล่นเป็นเซริกะก็ไม่เลวนะครับผมเซริกะก็ใช้ได้เช่นกันนะครับผม แล้วก็ special นะครับผมก็จะเป็นเราไม่มีน้องอาโกะเราใช้โคตารุแทนแล้วกันนะครับผมเรายังเป็น meta เก่าเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> แล้วก็นี่แล้วก็น้องพยาบาลนะครับผมน้องพยาบาลนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับผม โอเค very hard โอเคครับก็หน้าตาทางด้านของบอสอา คายาบะอากิฮิโกะก็เป็นอย่างนี้นะครับผม
ชื่อของฉันคือคายาบะอากิฮิโกะ
นี่นะครับผม <laughs> โอ้ยเศร้าอ่ะคือผมกัดลิ้นตัวเองอ่ะหนักมากๆนี่ฮะคือ วิธีเล่นของบอสตัวนี้นะครับผมก็ เราต้องทำการฮิวเจ้าทางด้านโหลด้านซ้ายนะครับผมไอตัวสีไอโหลสีเขียวเนี้ยเดี๋ยวผมจะฮิวให้ดูนะครับผม ฮิวปึ้ง ฮิวเสร็จใช่ไหมแล้วก็พออยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมเจ้าโหลนี้จะทำการยิงบอสนะครับผมเอาเฮ้ยแหลก <laughs> เจ้าโหลนี้จะทำการยิงใส่บอสนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม ชึบหน้าแล้วก็ยิงใส่บอสนะครับผม ซึ่งถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะครับผม เจ้าบอสตัวนี้นั้นมีโอกาสที่ จะบึ้มตี้เราได้เสมอนะครับผมเห็นหลอดตรง เลือดบอสไหมตรงนั้นคือหลอดที่ สมมุติว่าถ้ามันเต็มหลอดนะครับผม บอสจะใช้ท่าไม้ตายเป็นท่าใหญ่นะครับผมเป็นท่าใหญ่ที่แน่นอนครับ one shot ทั้งตี้แน่นอนนะครับผม one shot ได้ทั้งตี้เลยนะครับผมเพราะงั้นแล้วถ้าเกิดคนที่จะเล่น hardcore นะครับผมต้องเป็นเซรีนะที่ heal แรงมากๆนะครับผมเซรีนะต้อง heal แรงมากๆนะครับผมรวมกับโคฮารุก็เช่นกันนะครับผมต้อง heal แรงมากๆเลยนะครับผมคือ key หลักก็คือมีอยู่2ตัวนะครับผมตัว heal 2ตัวแล้วก็อาซุสะ1ตัวนะครับผม key หลักนะครับผมในการเล่นด่านนี้ เห็นไหมอาซุสะแรงมากๆนะครับผมในการเล่นอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับผมให้เล่นระดับvery hard เนาะเพราะว่าผมไม่สามารถเล่นด่านนั้นระดับนั้นได้จริงๆ hardcore นะผมเนี่ยเห็นไหม ก็จะเข้าเฟส2แล้วนะครับผมเนี่ยไอ้โหลสีแดงนี้นะครับผมเมื่อเราทำการฮิลโหลนะครับผมมันจะทำการลด cooldown นะครับผมแล้วก็ ลดเกราะนะครับผมแล้วตีแรงมากๆนะครับผมเมื่อโหลนี้มันยิงใส่นะผมเดี๋ยวผมจะยิงโหลให้ดู เอาโหลยิงใส่ดู ฟึ่ม คือมันจะเอาเขาเรียกอะไรมันจะ recon ให้เราอะเร็วมากๆนะครับผม ประมาณนั้นเลยนะครับผม ซึ่งมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เอาซะมากๆเลยนะสำหรับเจ้าโหลนี่ เอาไว้ยามแบบสมมติว่าเรา damage ไม่พอใช่ไหมตอนท้ายเกมอย่างเงี้ย ช่วงชี้ชะตาเลยฮะโหลสีนี้นะผมก็จบไปทางด้านของบอสคายาบะไอกิโกะนะครับผม <laughs> คืออาซึสะผมอ่ะยัง damage แค่นี้เองนะครับผมยังของ tier 4อยู่ยังไม่ได้ขึ้นของ tier 5เดี๋ยวว่าไว้จะไป หาเวลาฟาร์มของ tier 5ดูนะครับผมของอาซึสะนั่นเองโอ้ยลิ้น <laughs> นะก็ ของอาซึสะผมก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็ เพชรที่ผมมีอยู่นะก็เดี๋ยวไว้ตัวละคร อวยๆมาเดี๋ยวผมจะเอามาถลุงนะครับผมแล้วก็เอามาลงเสกกับอาซึสะให้หมดเลยนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปการตีบอสคายาบะอากิโกะนะครับผม <laughs> ใน part นี้นะผมก็ ผมก็ค่อนข้างที่จะ แนะนำว่าถ้าเจ้าบอสตัวนี้นะครับผมเข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมก็ ผมแนะนำนะครับผมว่าช่วงนี้ก็ควรไปปั้นตัวละครอย่างเซรีนะ เก็บไว้นะครับผมปั้นไว้แบบเยอะๆเลยนะครับผมแบบปั้นแบบให้มันฮิวแบบแรงได้มากที่สุดนะครับผมเพราะว่าตอนที่ผมฮิวโหลอ่ะผมฮิวไป10,000อ่ะมันขึ้นมาแค่ข้อเดียวเองนะครับผมบอกเลยว่าฮิวไม่ <laughs> บอกเลยว่าฮิวโหลไม่ทันนะครับผมโดนบึ้มตี้แน่นอนนะครับผมก็แล้วก็ถามว่าตัวละครฮิวตัวอื่นใช้ได้ไหมก็ผมบอกตรงๆเลยว่าใช้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า โหลนั้นค่อนข้างที่จะฮิวแล้วแบบว่ามันไม่ทันอ่ะมันไม่ทันใจนะครับผมก็ skill มันต้องการใช้คอร์สน้อยๆด้วยนะครับผมสำหรับด่านนี้ไม่งั้นนี่โอกาสที่เราจะโดนบึ้มตีนี่ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับผมก็ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปDoYumMySTarได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมให้เพื่อนๆที่กำลังจะตี raid บอสคายาบะหรือเตรียมของนะครับผมหรือสำหรับใครที่ก็ใครที่อยากกดอาซึสะก็ผมบอกเลยว่าบอสคายาบะนะครับผมค่อนข้างที่จะ must have นะครับผมแล้วก็โคฮารุก็ must have เช่นกันนะครับผมก็คือควรมีนะครับผมจำเป็น มากๆเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าก็เดี๋ยวไว้ถ้าผมกดได้อีโต้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้ดูนะครับผมก็ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Try me, try me, try me. War is like a party. Try me, try me, try me. War is like a